เมนปั่นเฉย
เฮ้ยเฮียตกใจ
เย็นวีเทค
ไอ้ปั่นมึงเลิกเล่น PUBG เลย
ดี บี เอส อ่ะ
โอ้ยทีมกูหายไปสามอ่ะเมื่อวานอ่ะ
เจ็บ
เออดีเบสก็บอกเดียวอ่ะ
เกือบแตกแล้วอาหารจอไม่ไป
อะไรอ่ะวิธียิงรถให้ดูหน่อยครับเห็นนักแข่งร่วงกันอย่างไว ถามถาม ถามคนอื่นเลยครับไม่อย่าถามผมผมยิงรถไม่โดน ตีผมสี่คนนะยิงรถไม่เคยร่วงอ่ะเวลารถขับผ่าน
เออ
ได้แค่เจ็บ
จบไปแล้วเนี่ย
เฮ้ย อยู่ตรงบันไดอ่ะยังเจ็บเลย
ไม่ได้เข้าเลยครับ
น่ะ
โอ้ยอยาก ขอบคุณครับครับ ขอบคุณทุกคนครับ
ไม่ลงแล้วนะเชียงงัดงัดต้นเมือง
อืมไม่ใช่ห้องมันปิงอ่ะ
ไม่มันเป็นทุกห้องอ่ะโรงงานนั่นต้นเมืองอ่ะ
เออ หล่อครับไอ้โทนี่อ่ะ หล่อน้อยกว่าไอ้มอนหน่อยอะ
ไอ้สัส
ต้องบอกว่าหลอกว่าไหวมันหน่อยดิ
เออ
อืม
ไม่รู้แล้วผมว่าถ้าถ้าเธอไว้ทรงผมยาวน่ะทุกคนเห็นไอ้ยูไฮบอยป่ะทรงนั้นอ่ะ
กูยังไม่ให้หมวกเลย
โทนี่สายไม่ ไม่เยอะครับโทนี่อะ แต่
ก็เลยไม่เยอะเหรอ
รักคนเดียว
โหคุณพูดมา
ทักใครวะ
แต่ไม่รู้คนไหน
ได้ไงว่าไม่เยอะผมเยอะนะ
เดี๋ยวเยอะเหลือเกิน
อืมรักคนเดียวแต่ไม่รู้คนไหน
ผมเยอะนะผมบอกก่อน บอกมาได้ไงว่าไม่เยอะ เชื่อมั่นกูติดใจไฟว่ะ
ยังไม่ได้จับไปเลย
กูกด เอฟ พี พี ไม่พักเลยเนี่ยอย่างสวยอ่ะ
ไม่เจอคนเลยว่ะ
น้องเนินนี่เขาแบบหลายรอบมันนะไม่สงสัยอยากโดนแบนสักที
ทำไมฮะ
เซนเขียนเซนแล้วก็ดาวเจ็ดสิบห้าดวงแล้วก็ดาวปลอม
<laughs> กูก็โดนไอ้เหี้ย
สงสัยอยากโดนแบนนะ
อืม
เงียบจัด เอามันหลับ
เออ
ไปนั่นโอ้
จองละตัวเนี้ย
นี่ไง สิบห้า ถ้ามันบางคนมันได้บางคนมันไม่ได้เหรอ
ลุงไม่ได้สักตัว มองไม่เห็น
I need a muzzle.
เฮ้ยมีรถเหรอไปได้ ผมว่าเราจะไปทำแล้วครับพี่
อืม
มันก็เปลี่ยนจากส่งดาวปลอมเป็นส่งดาวจริงมาดิ
เออ
แค่นั้นเองยากอะไร ขอบคุณดาวสี่สี่ดวงพี่จิตาพรนะครับเอาสู้นะครับ
เฮ้ยกันไม่ได้
เหี้ย รถมันไม่เบรก
<laughs>
ไอพี่
ให้อ่ะไอ้เหี้ย ฮะ อนาคตแชมป์โลก
เฮ้ย
แต่ลงเล่นห้องไปไม่ถึงหนึ่งนาทีตายแล้วไอ้เหี้ย
โอ้เกมแรกวัดเกมแรกเหรอ วัดแบบ total stack ที่ผ่านมา
แล้วกูเห็นเกมแรกมันก็ตายก่อนเพื่อนแค่นั้นแหละ
นี่ตั้งแต่เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่มาแม่งไม่ได้เล่นเลยอะ
อืม
ห้องเราแล้วนี่ใช่ปะคุณครับ
ฮะ
ห้อง
ห้องอะไรวะ
ห้องเทส
อ๋อไม่เข้าอ่ะไม่เคยเข้าตั้งแต่
เหมือนกัน
เข้าแรกๆอ่ะหลังๆไม่เข้าละ
<laughs> เหมือนกัน ไม่ไหวนะ
เข้าไปก็ ปล่อยกันไปอยู่ขอบวง ท้ายเครื่อง
ไม่มีคน เอ้ยมีมีมี คุณยิงตายกันไปดิ N N H เนี่ย ไปโดนถมโดนถมช่วยด้วย
เฮ้ยไป
ล็อกสอง ล็อกหมด
เรียกทำไมวะเหี้ย
โอ้ย
นี่หนึ่งนี่หนึ่ง
นี่นี่ อ้ามอ้าม
อืมอืม อืม อืม
มันหมด
โอ้ย เอฟ ซี ครับพี่ขอบคุณครับลงเนิร์ดห้าสิบดาว
เอา
เอา
เอา เอาเอา
ทำไมวะ
ไอ้เหี้ยส่งให้กูนี่คือแบบพิมพ์ส่งนะส่งให้พวกกูนี่คือพิมพ์ส่ง
เชี่ย
อืม
ไอ้สัตว์เอ้ยดูดิ
แน่นอน
เกินไปเกินไป
คนคนมันละคนละระดับเนาะน้อง
เฮ้ยโหจีดเลยคนละระดับ
เออเกินไปมันเกินไป
ระดับเดียวกันระดับ
เอา
C นะเราสองคน
ไม่ใช่หมายถึงความ
เนาะ
ความ ความน่ารักแล้วกันอย่าเหยียบเฮ้
ความเฮี้ยอ่ะไม่ใช่ตอนดี
ความร้อน
พี่เวลเขาเป็นคนเงียบๆเปล่าครับเพิ่งตื่น ไม่เงียบหรอกตัวเนี้ยถ้าเล่นวาโลอ่ะ
<laughs>
แล้ว
ผมบอกเลยใครที่ดูเงียบๆไปเล่นวาโลไม่เงียบสักคนอ่ะ
เงียบ
แล้วมีคนยิงข้างหลังบนเขาไปนั่น
ไม่ร
เนี่ย เคเค
้
พี กับไก่สับอ่ะ
เออไปเถอะมึงอะ
ใช่ปะวะหรือมันยิงบอทวะ ร้อนนั้นอ่ะไม่ตายเหรอวะไฟเต็มขนาดนั้น
เจ็บแต่มันปวด อ้าวเจ็บนี่อีกแล้ว
น้ำมันหมดวะต้องเดินแถวนี้ก็ต้องห้าร้อยดวงแล้วน้อง
<laughs>
ส่งไปเท่าไหร่นะ
ยี่สิบห้าดวง
เนื้อส่งไปเท่าไหร่อ่ะ
ยี่ห้า
แต่ว่าพี่เยอะสุดพี่
เย้
น้องเนิร์ดยี่สิบห้าดวงน้องเนิร์ด น้องเนิร์ดยี่สิบห้าดวงมันน้อยไปน้องเนิร์ด
ไม่รู้วันนี้เขาจะมาอีกหรือเปล่าบีเอ็นผมตั้งรูปโปรเปลี่ยนตั้งสองคนผมกับพี่ฟุกอะ ตั้งรูปเป็น
มีคนวะ
Watch out!
ไม่เจอคนเลยเชี่ยกูจะหลับแล้วเนี่ย
เชื่อเดี๋ยวนี้ลงรถเป็นอะไรวะตัวชอบลอยแม่ง
ต้องให้เราจอดนิ่งๆก่อน
ไม่เหมือนแพทก่อนเลย เมื่อก่อนอย่างดี
ไม่ดูแต่ไม่มีแต้มแรงอยู่เลยเมื่อวานนะ ในเกมแซนฮอกที่เฟด
เจอคนเดียวแล้ว
ที่เฟดได้ไก่อะเกือบจะได้ที่สามแหละไอ้แค่ถ้าไอคิวไม่จั่วหลังนะ
ยาเยอะเหรอ
ไม่ มันอยู่หน้าวงแล้วอยู่ตรงที่เฟดเดินขึ้นมาเคลียร์ ในวงแล้วแล้วมันไม่มีใครแล้วอะ ผมก็หลบเฟดได้
ตายนะปันบอกก่อน
โอ้ย
แต่แตก
เออกูตาย สวนไม่ได้มองให้ไม่เห็น
<laughs>
<laughs> กำลังไปกำลังไป
เฮ้ย
แวลา
Watch out!
ตอนหินหน้าเจ็บโคตรอะ
บอกแล้วว่าตาย อ้าวไม่ขึ้นต่ออดจริงนะไปคนเดียวละ
เลยไปด้วย
อะไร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  บ้านเหรอ
ผมนอกรอบเลยบ้าน
ไม่เห็น
มันคือมองไม่เห็นล่ะ
เฮ้ย
กูสาเห็นแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ยได้แล้วจ้ะ เอาไอ้ปันนี่
แล้วคุณน้าสี่ห้าดวงนั่นนะครับเดี๋ยวน้องชาย
เดี๋ยวกูยิงมอไซค์ทิ้งหรอก
เป็นกำลังใจให้ทุกแมตช์ครับ
จะอยากน้อยใจ
ขอบคุณครับพี่
เดินมาหมดตัวแล้วกูได้สี่สิบห้าดวงอ่ะกูได้เยอะสุดละ
อะไร
อืมสวย
เอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยน้อยสุดเอ้ยใช่หรือเปล่า ใช่หรอ
ตบกันมาม่าที่เราเคยกินด้วยกันนะ
ไม่ซ้าย
ผมเล่นภาพซอครับ
ตุอะไรเนี่ย
สบายตาดิ
ซ้ายไหนมา
ซ้ายแถวเนี้ย
ไปดิไปดิไอ้ปันมึงขับรถอะไรเนี่ย
ที่มันยิงมา
ขับหาเลย
เอฟ เขาบอกว่า
เชี่ยนี่มะ
เฮ้ยเอาเชียร์ก่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ยเสียงชายชะกัน
ไม่เห็นจริงเหรอวะ
ใครยิงวะไกลๆ
อ๋อ
เอาอะไรไม่เห็นนะกูรีบหลบระเบิดอยู่
เฮ้ย
เออดิ
เฮ้ย
ไอ้กูอ่านเลยนะไอ้ฟัง ที่กูอ่านแล้วยังขำเลย หมดแล้วเหรอ
ละแต่งเกมผมแบบร้อยสามสิบเจ็ด
เขาบอกว่าวันนั้นไปเจอพี่เชฟเลย
ผมก็เห็นพี่หลับไปแล้วอ่ะ
อื้อใครวะใครมาเม้นอะ
อัครวินอะอัครวินเนาะเออ
ถ้าอยากไปเล่นรถไฟเหาะมาเหรอเราอะ
โธ่มึงก็เชื่อน้อยเฮีย
เขาก็เม้นปั่นเฉย
เฮ้ยเหี้ยตกใจ
เจวีเพก
ไอ้ปั่นมึงเลิกเล่น PUBG เลย
คุณสามไปดีดเลยครับ มันแซนฮอกครับระยะมันใกล้
มึงเลิกเล่น PUBG เลยนะ เลิกไป
ผมรอปลูกผักอยู่เนี่ยเกมยังไม่เปิด
เลิกเรียกกูอาจารย์ด้วย
นี่ไงสายดิกดิกดิกเลย
น้องกดยิงพี่
ไม่ต้องหาแล้วผม
Marked a location.
จี พี เท่าไหร่ครับแปดสิบสามแปดสิบสี่ครับ
ซูมไปกูเห็นแต่ดำ
ไอ้บามาทำอะไรวะส่งเลขเหรอ
ปีเกลือเกลือ
เลขมันไม่มาอีกเหรอ
นี่สิมากี่แล้ว เรียกมาอย่างว่าน้องเนท
ยังเลย มีคนตั้งชื่อชเวฟโดนปรับตังค์ด้วย ลงไม่ครบ
ฮะ
เก็บแต้มในรายการแข่งให้เหมือนเก็บแต้มผู้หญิงหน่อยโอ้โห
วิไอสัตว์นรก
เกินไปเกินไปเปล่าครับ โทรอะไรอะเลขมาแล้วเหรอพี่เบียร์ สี่สี่
เอาเลยเวลาสี่เวลาเอาดีสี่สี่
มาดิ จบพอดี
เอาแบบตึงๆโบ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 บาบาเลย
ก่อนแข่งใช้ iPhone สิบสาม Pro Max ครับผม เฮียโทนี่มันไปเจอคนมาจากไหนวะที่
มีความไว มีความไวในไหนบ้างครับ
อยากยิงแบบโบ โบโบโบกี้บ้างอะ
ความไวเหรอครับ นี่ผมเดี๋ยวผมให้โค้ดนะ
โบเกอร์อะไรน่ะ